สวัสดีค่ะ เฮาตื่นเช้ามาเฮาก็มาออกกำลังกาย ก็เลยมาถ่ายคลิปเล่น นี่ล่ะ จากที่เก่าๆ ที่มันบ่สวยงาม เพิ่นก็เอามาทาสีขัดออก งามขึ้นกว่าเก่า เขาเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้ว โต๊ะที่มันชำรุดที่มันหยังนั่นนะ เพิ่นทาสีไปแล้วมันก็งาม เอาไว้วางของ เวลาเสิร์ฟลูกค้า อันนี้เพิ่นขาย ขายแล้ว ทาสีไว้ให้เขา เดี๋ยวเขามาเอา งามนะ ทาสีเข้าไปแล้ว เสียดายมันเนาะ เพิ่นขายหมดแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในเนาะ มาออกกำลังกายยามมื้อเช้า หกแฮง เบิ่งบ่อปลา บ่อปลา ไป พวกถ้วย หม้อ เก็บออกมาไว้ เดี๋ยวก็สิขนไปบ้านเพิ่น บางทีก็สิเอา เพิ่นสิเอาไปไสก็บ่ฮู้ บริจาค ไปเบิ่งข้างในเนาะ ข้างในเขาก็เก็บออกหมดแล้ว บ่อเลี้ยงปลา ขี้เถ้าเต็มเลย เอา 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 โอ้ย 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 อีพ่ออีแม่ข้อยเอ้ย เดี๋ยวหมุนดีๆ ก่อน โอ้ย ขากล้องกระดกดกแดกๆ เนาะ เป็นตาซังเลย ใบเตย เบิ่งติล่ะ แม่มาก็มานำก้นแม่ มาปลูกใส่อ่างน้ำมันก็ออกมา ไว้เฮ็ดขนม เพิ่นพังตะลุไปแล้ว เหลือแต่ห้องโล่งโจ่งโปร่ง เห็นบ่ หมู่นี้ก็เหลือส่ำนี้ มีแต่ห้องว่างเปล่า อุตส่าห์เทพื้นว่าแต่เพิ่นสิไปต่อ โอ้ย ป้าวานเฮ็ดจนว่านี่ พื้นนี่ ทุบกระเบื้องออก กระเบื้องมันร้าวนะ เพิ่นทุบออก แล้วก็เทใหม่ เก็บก้อนหินออกอย่างดี ขนว่าซั่น ว่าแต่เพิ่นสิไปต่อ เพิ่นก็ไปบ่ได้ เพิ่นละหมดสัญญา เพิ่นก็เลยหยุด นี่ ทาสีอย่างดี นี่ข้างๆ แกะออกทาสีใหม่หมด แต่ห้องว่างเปล่า โล่งๆ ข้างนอก ข้างนอกจะเป็นจั่งซี้ ลูกชายมานำก้นแล้ว เพดานเนาะ ห้องกว้างใหญ่เด้ ตาเสียดาย คือว่าล่ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ ในเมื่อมันหมดสัญญาแล้วก็ต้องทุบทิ้ง ข้างนอก มันก็น่าอยู่น่านี่เด้ ลูกชายนำก้น เอาเก้าอี้ออกแปนหมดแล้ว อยู่อีกหมู่หนึ่งบ่ทันได้เอาออก ชายข้อย เขานั่งรับทานอาหารกัน บ้านเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ล่ะ อยู่แม่กลองหั้นนะ เป็นแบบนี้ เป็นตาม่วนเด้นี่ แบบซี้ เบิ่ง โล่งโจ้ง บ่ทันได้ถอดหลอดไฟออกตัวนี้ ยังอยู่ ลูกชายแล่นนำก้น แม่มาลูกก็มา แต่งตัวอยู่นั่น กว้างใหญ่ห้องก็ได้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ป้าวันแหน่เด้อ บ๊ายบาย